และอีกสิ่งหนึ่งที่ต้องจับตาดูว่าจะต้องมีการเปิดดีลใหม่ทางการเมืองหรือไม่นะคะเพื่อรับคุณยิ่งลักษณ์กลับมาเช่นคุณทักษิณนะคะที่เกิดปรากฏการณ์การตั้งรัฐบาลข้ามขั้วอันนำมาสู่การที่คุณทักษิณได้เดินทางกลับประเทศไทยนั่นเองค่ะในส่วนของคุณยิ่งลักษณ์นะคะน่าสนใจนะคะว่าตอนนี้คดีของคุณยิ่งลักษณ์นั้นก็เหลืออยู่ประมาณ2คดีนะคะในส่วนชั้นปปชนั้นก็ถูกตีตกหรือยกคำร้องไปหมดแล้วค่ะในส่วนคุณทักษิณนะคะก็ยังคงมีอีกคดีหนึ่งที่ยังล็อกตัวคุณทักษิณอยู่นั่นเองนั่นก็คือคดีมาตรา112นะคะอีกทั้งสิ่งหนึ่งนั่นก็คือเรื่องของอารมณ์ของคนในสังคมเรื่องของบริบทการเมืองโดยภาพรวมว่าถึงเวลาแล้วหรือยังที่คุณยิ่งลักษณ์จะเดินทางเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมและจะเดินตามรอยคุณทักษิณได้หรือไม่ค่ะ กลับมารายการคุยฟ้าผ่าสัปดาห์นี้นะคะเรียกว่าเกือบ1สัปดาห์แล้วนะคะที่คุณทักษิณชินวัตรได้รับการพักโทษค่ะและกลับไปอยู่ยังบ้านจันทร์ส่องหล้าเรียกว่าบ้านจันทร์ส่องหล้ากลับมาถูกโฟกัสทางการเมืองอีกครั้งว่าเหมือนจะเป็นทำเนียบรัฐบาลแห่งที่2ค่ะในสภาวะเช่นนี้นะคะทำให้บ้านจันทร์ส่องหล้านั้นถูกโฟกัสทางการเมืองไปในหลายมิติหนึ่งในนั้นก็คือเป็นเรื่องของอำนาจเชิงซ้อนหรือไม่ระหว่างคุณทักษิณกับคุณเศรษฐาทวีสินเรียกว่าในเวลานี้นะคะประเทศไทยเหมือนกับมีนายกรัฐมนตรี2คนซึ่งในกรณีนี้นะคะคุณเศรษฐาก็ย้ำนะคะว่ามีนายกเพียงคนเดียวตามรัฐธรรมนูญค่ะแน่นอนว่าคุณเศรษฐาก็ถูกมองว่าเป็นนายกนิตินัยก็คือตามกฎหมายแต่โดยพฤตินัยแล้วนายกตัวจริงก็คือคุณทักษิณนั่นเองหรือที่เรียกกันว่านายกพฤตินัยนั่นเองค่ะในเวลานี้นะคะก็ทำให้มีการ on focus ไปที่คุณทักษิณว่าคุณทักษิณจะมี action หรือบทบาททางการเมืองมากน้อยแค่ไหนอย่างไรค่ะแน่นอนว่าในเวลานี้นะคะคุณทักษิณก็ยังขยับมากไม่ได้นะคะเพราะยังอยู่ในระหว่างการพักโทษหรือยังอยู่ในการควบคุมดูแลของกรมคุมประพฤตินั่นเองค่ะทำให้ยังคงมีหลักเกณฑ์ว่าสิ่งใดที่คุณทักษิณจะทำได้หรือไม่ได้อยู่และอีกเพียง6เดือนเท่านั้นคุณทักษิณก็จะพ้นโทษแล้วดังนั้นคุณทักษิณก็ยังคงมีเวลาในระดับหนึ่งที่จะรอวันที่คุณทักษิณได้รับการพ้นโทษแล้วค่ะอีกสิ่งสำคัญก็คือยังมีโจทย์ในเรื่องของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรที่ยังอยู่ต่างแดนก็ต้องจับตาดูว่าคุณยิ่งลักษณ์จะเดินทางกลับประเทศไทยเพื่อเดินเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมหรือไม่ในส่วนของคุณยิ่งลักษณ์นะคะน่าสนใจนะคะว่าตอนนี้คดีของคุณยิ่งลักษณ์นั้นก็เหลืออยู่ประมาณ2คดีนะคะในส่วนชั้นปปชนั้นก็ถูกตีตกหรือยกคำร้องไปหมดแล้วค่ะในส่วนของ2คดีที่ยังคงอยู่กับคุณยิ่งลักษณ์ก็มีคดีโครงการรับจำนำข้าวนะคะที่มีการพิพากษาคุณยิ่งลักษณ์จำคุก5ปีไปแล้วนะคะในส่วนตรงนี้เองคุณยิ่งลักษณ์ก็ยังไม่ได้มาเดินเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมค่ะในอีกส่วนคดีที่ยังเหลืออยู่นะคะนั่นคือคดีโรดโชว์สร้างอนาคตประเทศไทยปี 2020 นะคะโดยเป็นเหตุให้ทำให้รัฐเสียหายกว่า 240 ล้านบาท ซึ่งอยู่ในระหว่างการพิจารณาของศาลฎีกา และศาลก็ได้ออกหมายจับเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วค่ะ แต่ก็มีความคืบหน้านะคะว่าวันที่ 4 มีนาคมนี้นะคะศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองจะนัดฟังคำพิพากษาคดีนี้ ดังนั้นจึงต้องจับตาวันที่ 4 มีนาคมนี้นะคะว่าคดีรถโชว์ประเทศไทยในส่วนของคุณยิ่งลักษณ์นั้นคำวินิจฉัยของศาลจะเป็นอย่างไรค่ะดังนั้นก็เหลือเพียง 2 คดีเท่านั้นสำหรับคุณยิ่งลักษณ์ซึ่งเป็น 2 คดีสุดท้ายของคุณยิ่งลักษณ์นั่นเองค่ะในส่วนของคุณทักษิณนะคะก็ยังคงมีอีกคดีหนึ่งที่ยังล็อกตัวคุณทักษิณอยู่นั่นเองนั่นก็คือคดีมาตรา 112 นะคะที่ล่าสุดนะคะคุณทักษิณได้เดินทางไปยังสำนักงานอัยการสูงสุดค่ะในวันนั้นนะคะก็ได้มีการแถลงข่าวโดยสำนักงานอัยการสูงสุดก็ได้มีการสั่งสอบเพิ่มเติมนะคะในคดีมาตรา 112 นะคะซึ่งคุณทักษิณก็ได้ยื่นหนังสือขอความเป็นธรรมค่ะในเบื้องต้นนะคะศาลนะคะก็ได้นัดฟังคำสั่งอีกครั้งหนึ่งวันที่ 10 เมษายนนี้ จึงต้องมาจับตาดูค่ะว่าวันที่ 10 เมษายนที่จะถึงนี้นะคะอัยการสูงสุดจะมีคำสั่งอย่างไรต่อคดีมาตรา 112 ของคุณทักษิณค่ะทำให้ระยะเวลาในห้วงเวลานี้อีกประมาณเดือนกว่าๆนะคะก็ทำให้คุณทักษิณยังขยับมากไม่ได้เพราะยังมีคดีต่างๆไม่ว่าจะเป็นในส่วนของช่วงพักโทษและคดีมาตรา 112 ในส่วนคุณยิ่งลักษณ์ต้องมาลุ้นกันในวันที่ 4 มีนาคมนี้ว่าคดีรถโชว์ประเทศไทยจะจบอย่างไรแน่นอนว่าสิ่งเหล่านี้ก็เป็นปรากฏการณ์ทางการเมืองที่เกิดขึ้นในช่วง 1-2 เดือนนับจากนี้นั่นเองค่ะในส่วนของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะคะจะมีโอกาสได้กลับประเทศไทยหรือไม่ก็ต้องเรียกว่าในเวลานี้ก็เริ่มจะมีสัญญาณบางอย่างที่เปิดให้คุณยิ่งลักษณ์มีโอกาสได้กลับไทยค่ะซึ่งเรื่องนี้นะคะน่าสนใจค่ะว่าคุณยิ่งลักษณ์นั้นจะกลับไทยได้ย่อมมีเงื่อนไขต่างจากคุณทักษิณหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของอายุหากจะใช้โมเดลของคุณทักษิณนะคะเพราะว่าคุณทักษิณเนี่ยอายุเกิน 70 ปีแล้วแล้วก็มีโรคประจำตัวแต่คุณยิ่งลักษณ์อายุเพียง 56 ปีเท่านั้นในเรื่องของโรคประจำตัวก็ต้องมาดูนะคะว่าคุณยิ่งลักษณ์มีโรคประจำตัวก็ต้องมีการตรวจโดยแพทย์นั่นเองค่ะอันนี้เนี่ยก็จะเป็นเงื่อนไขที่แตกต่างกันจากคุณทักษิณนะคะอีกทั้งสิ่งหนึ่งนั่นก็คือเรื่องของอารมณ์ของคนในสังคมเรื่องของบริบทการเมืองโดยภาพรวมว่าถึงเวลาแล้วหรือยังที่คุณยิ่งลักษณ์จะเดินทางเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมและจะเดินตามรอยคุณทักษิณได้หรือไม่ค่ะแน่นอนว่าสิ่งเหล่านี้นะคะเป็นเรื่องทางการเมืองที่ต้องดูอุณหภูมิทางการเมืองในแต่ละห้วงเวลาและอีกสิ่งหนึ่งที่ต้องจับตาดูว่าจะต้องมีการเปิดดีลใหม่ทางการเมืองหรือไม่นะคะเพื่อรับคุณยิ่งลักษณ์กลับมาเช่นคุณทักษิณนะคะที่เกิดปรากฏการณ์การตั้งรัฐบาลข้ามขั้วอันนำมาสู่การที่คุณทักษิณได้เดินทางกลับประเทศไทยนั่นเองค่ะแน่นอนว่าในส่วนตรงนี้นะคะท่าทีของรัฐบาลโดยเฉพาะคุณเศรษฐา ทวีสินนายกรัฐมนตรีก็บอกนะคะว่าไม่ได้มีการคุยเรื่องเกี่ยวกับคุณยิ่งลักษณ์นะคะหากคุณยิ่งลักษณ์จะเดินทางกลับไทยเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมค่ะแล้วคุณเศรษฐาก็ย้ำนะคะว่าหากคุณยิ่งลักษณ์จะกลับมาก็ต้องเดินเข้าสู่กระบวนการตามกฎหมายตามปกติค่ะสื่อก็ถามเข้าไปอีกเพิ่มเติมนะคะว่าอย่างนี้เนี่ยมันจะต้องมีปรากฏการณ์ดีลลับทางการเมืองเกิดขึ้นหรือไม่เพื่อที่คุณยิ่งลักษณ์จะกลับมานะคะเช่นกรณีคุณทักษิณอันนี้เป็นคำถามของสื่อนะคุณเศรษฐาก็ระบุนะคะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณทักษิณตั้งแต่คุณทักษิณได้กลับไทยเนี่ย22 สิงหาคมปีที่แล้วนะคะก็ยืนยันนะคะว่าทุกอย่างเป็นไปตามกระบวนการขั้นตอนตามกฎหมายค่ะแน่นอนว่าปรากฏการณ์ทางการเมืองในขณะนี้นะคะเราก็จะเห็นก้าวย่างของคุณทักษิณนะคะที่ยังขยับมากไม่ได้ก็ต้องจับตาดูเรื่องคดีความต่างๆที่ยังคง ล็อกตัวเอาไว้อยู่นะคะแต่สิ่งหนึ่งที่ปรากฏเด่นชัดแล้วก็คือความเคลื่อนไหวทางการเมืองจากนี้จะมากขึ้นแน่นอนเพราะว่าเราจะต้องดูปรากฏการณ์เหล่านี้ผ่านการดำเนินงานโครงการต่างๆของรัฐบาลนะคะโดยเฉพาะโครงการที่ยังนิ่งอยู่แล้วยังไม่สามารถขยับได้หนึ่งในนั้นคือโครงการดิจิตอลวอลเล็ตค่ะว่าโครงการนี้เมื่อคุณทักษิณได้พักโทษมาแล้วจะมีปรากฏการณ์เอฟเฟกต์อะไรบางอย่างส่งตรงมายังโครงการนี้หรือไม่ให้สามารถขยับไปได้เพราะตอนนี้ถูก freeze ไปก่อน30วันหลังจากที่คณะกรรมการดิจิตอลวอลเล็ตนะคะให้ไปทำการศึกษารายละเอียดในความเห็นของปปช.และความเห็นในส่วนของกฤษฎีกาว่าจะต้องมีการระมัดระวังไม่ให้เกิดช่องทางหรืออะไรที่มันเป็นรูรั่วอย่างไรอันนี้ก็ต้องดูอีก step หนึ่งค่ะแต่สิ่งหนึ่งที่เกิดปรากฏการณ์ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะนั่นก็คือปรากฏการณ์ของสมเด็จฮุนเซนนะคะอดีตนายกรัฐมนตรีกัมพูชานะคะได้เดินทางเข้าเยี่ยมและทานข้าวกลางวันกับคุณทักษิณที่บ้านจันทร์ส่องหล้านะคะซึ่งในวงข้าววันนั้นนะคะก็ปรากฏว่ามีคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรได้ร่วมรับประทานอาหารด้วยนั่นเองค่ะซึ่งปรากฏการณ์ตรงนี้นะคะก็น่าจับตาดูนะคะว่าจะมีความคืบหน้าเกี่ยวกับการพัฒนาร่วมโครงการระหว่างประเทศไทยกับประเทศกัมพูชาหรือไม่นะคะหลังจากที่เมื่อประมาณราว2สัปดาห์ก่อนนะคะ7กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะคุณมาเนตนายกของกัมพูชานะคะได้เดินทางมาเยือนไทยได้พบกับคุณเศรษฐา ทวีสินนะคะซึ่งก็ได้มีการพูดคุยในความร่วมมือมิติต่างๆหนึ่งนั้นก็คือเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจแล้วก็พื้นที่ทับซ้อนทางทะเลที่ไทยและกัมพูชาก็เล็งเห็นถึงการมีความร่วมมือทางด้านพลังงานที่อยู่ภายใต้อ่าวไทยนั่นเองค่ะก็ต้องมารอดูนะคะว่าการที่คุณทักษิณกับสมเด็จฮุนเซนมาพบกันเนี่ยจะมีความคืบหน้าอะไรต่างๆเหล่านี้หรือไม่แม้ว่าสมเด็จฮุนเซนนะคะจะโพสต์ Facebook ยืนยันนะคะว่าการพบกันของ2อดีตนายกรัฐมนตรีนะคะไม่ได้มีเรื่องการเมืองเกิดขึ้นนั่นเองค่ะแต่หากย้อนความสัมพันธ์ของสมเด็จฮุนเซนกับคุณทักษิณนี่ก็ถือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ยาวนานมากกว่า30ปีตั้งแต่ยุคประมาณปี 2535 นะคะยาวมาจนถึงปัจจุบันนี้ก็ผ่านช่วงเวลาพิสูจน์ทางการเมืองอะไรต่างๆมาอย่างมากนะคะโดยเฉพาะช่วงหลังจากเหตุการณ์รัฐประหาร 2549 ที่คุณทักษิณต้องไปอยู่ต่างแดนกว่า 17 ปีประเทศกัมพูชาก็ถือว่าเป็นบ้านอีกหลังหนึ่งที่เปิดรับคุณทักษิณให้เข้ามาในประเทศกัมพูชาได้และก็มีการเคลื่อนไหวทางการเมืองหลายครั้งนะคะร่วมกับกลุ่มนปช.ค่ะแน่นอนว่าสิ่งปรากฏการณ์เหล่านี้ก็ถูกมองเป็นอำนาจเชิงซ้อนนะคะว่าปรากฏการณ์ที่คุณทักษิณและสมเด็จฮุนเซนมาพบกันก็ถูกมองว่าเป็นเรื่องของนายกตัวจริงได้มาพบกันภายหลังจากที่คุณเศรษฐาและคุณฮุนมาเนตได้มาเจอกันก่อนหน้านั้นเองอันนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องของอำนาจเชิงซ้อนที่เกิดขึ้นในทางการเมืองทำให้โฟกัสทางการเมืองในเวลานี้นะคะถูกแบ่งไปที่บ้านจันทร์ส่องหล้าเป็นอย่างมากซึ่งบ้านจันทร์ส่องหล้าหากพูดถึงบ้านหลังนี้นะคะก็ปฏิเสธสิ่งหนึ่งไม่ได้ก็คือบุคคลสำคัญคนนั้นก็คือคุณหญิงอ้อพจมานดามาพงศ์ค่ะภรรยาของคุณทักษิณนะคะว่าก็เป็นหนึ่งบุคคลที่มีส่วนสำคัญในเรื่องของทางเกมทางการเมืองค่ะย้อนกลับไปเมื่อกลางปีที่แล้วนะคะก็มีกระแสข่าวมาจากวงข้าวชินวัตรซึ่งในวงข้าวชินวัตรที่เราเคยเล่าไปก็คือมีคุณหญิงพจมามีคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารมีคุณเอมพินทองทาร่วมวงข้าวก็มีการพูดคุยหารือกันหลายเรื่องหนึ่งนั้นคือเรื่องของคุณทักษิณนะคะก็ในห้วงเวลานั้นประมาณช่วงเดือนมิถุนา คุณทักษิณก็ประกาศว่าจะกลับบ้านกลับไทยช่วงวันเกิดนะคะแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็มีความกังวลว่าหากคุณทักษิณกลับมาไทยแล้วเนี่ยจะเกิดพลิกล็อกทางการเมืองเกิดขึ้นหรือไม่ก็เลยชะลอหรือเบรกคุณทักษิณว่าอย่าเพิ่งกลับไทยให้กลับมาหลังจากที่มีการตั้งรัฐบาลแล้วเสร็จก่อนนะคะซึ่งคุณทักษิณก็กลับมาในวันที่มีการเลือกนายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาวันที่ 22 สิงหาคมวันเดียวกันเองนั่นเองค่ะและอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญนะคะคุณหญิงพจมานเองก็ถือว่าเป็นบุคคลสำคัญในทางการเมืองที่ไม่ออกตัวไม่ออกหน้าทางการเมืองแต่เราก็จะเห็นได้ว่าช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาคุณหญิงพจมานก็เปิดตัวต่อหน้าสื่อมากขึ้นแม้จะไม่ได้มีบทสนทนาใดๆแต่การปรากฏตัวของคุณหญิงพจมานก็ถูกโฟกัสทางการเมืองเป็นอย่างมากอย่างที่เรารู้กันนะคะว่าจุดแข็งของคุณหญิงพจมานคือการเข้าใจสังคมชนชั้นนำการเข้าใจสังคมของขั้วอนุรักษ์นิยมในส่วนคุณทักษิณก็จะมี vision ทางด้านตลาดการเมืองในเรื่องของมุมธุรกิจซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นส่วนสำคัญที่คุณหญิงพจมานมีความแหลมคมเฉียบขาดสุขุมและหนักแน่นในการตัดสินใจทางการเมืองในหลายๆครั้งแน่นอนว่ามหากรรมการเมืองก่อนที่คุณทักษิณจะกลับไทยก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าคุณหญิงพจมานก็เป็นอีกบุคคลสำคัญทางการเมืองที่ทำให้คุณทักษิณได้กลับไทยนั่นเองค่ะดังนั้นปรากฏการณ์ทางการเมืองในเวลานี้จึงน่าสนใจอย่างยิ่งที่บ้านจันทร์ส่องหล้าและในอนาคตทิศทางของบ้านจันทร์ส่องหล้าก็จะย้ายไปยังบ้านเลขที่ 38 บริเวณถนนรามอินทรานวมินทร์ซึ่งเป็นคฤหาสน์หลังใหม่ของตระกูลชินวัตรค่ะซึ่งเป็นบ้านหลังใหม่ที่คุณทักษิณตั้งใจจะปลูกมาตั้งแต่ก่อนที่จะต้องออกไปต่างประเทศนะคะซึ่งบ้านหลังนี้ก็ได้สร้างเสร็จแล้วหลายปีแล้วตระกูลชินวัตรครอบครัวของทักษิณก็ได้ไปอยู่บ้านหลังนี้ทั้งหมดเป็นบ้านที่คุณทักษิณก็มีความตั้งใจจะไปอยู่ด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นจากนี้ไปในช่วงที่คุณทักษิณได้รับการพักโทษแล้วและจะพ้นโทษอีก6 เดือนข้างหน้าก็ต้องออนโฟกัสไปที่บ้านเลขที่ 38 ในอนาคตด้วยนั่นเองค่ะ
SPACEBAR Podcast.